ร่มเงาแรกของวัน รุ่งเช้าของหมู่บ้านเล็กในฤดูฝน ฟ้าสีมนยังคลุมด้วยหมอกขาวบางๆ ที่คลอเคลียยอดข้าวในนา เสียงไก่ขันจากลานบ้านใกล้เคียง ดังสอดประสานกับเสียงจักจั่นไกลๆ ราวกับวงดนตรีเล็กๆ ที่บรรเลงให้ชาวบ้านเริ่มวันใหม่ ลมอ่อนๆพัดเอากลิ่นดินเปียกฝน ผสมกลิ่นฟางข้าวหอมกรุ่นแทรกเข้ามาในลมหายใจ กลิ่นที่ทำให้ใครหลายคนรู้สึกถึงบ้านและความปลอดภัย เด็กชายนนท์สะพายกระเป๋าผ้าใบสีซีดที่แม่เย็บซ่อมให้หลายครั้งแล้ว มืออีกข้างจับชายเสื้อแม่ไว้แน่น ขณะเดินบนทางดินแดงที่ยังชื้นแฉะจากฝนเมื่อคืน รองเท้าผ้าใบคู่เก่าเปื้อนโคลนทุกย่างก้าว แต่เสียงหัวใจเขาดังยิ่งกว่าเสียงฝีเท้า มันเต้นแรงทั้งจากความตื่นเต้น และความไม่รู้ว่าจะต้องพบเจอกับอะไร แม่หันมามองแล้วส่งยิ้มให้ ไม่ต้องกลัวนะลูก โรงเรียนก็เหมือนบ้านหลังหนึ่ง ครูเหมือนพ่อแม่อีกคน คำพูดง่ายๆนั้นอบอุ่น แต่ก็ไม่ได้ดับความประหม่าในใจเด็กชายได้ทั้งหมด เมื่อพ้นโค้งเล็กๆ ประตูไม้เก่าของโรงเรียนประจำตำบลก็ปรากฏตรงหน้า สีของมันซีดจนแทบจะจำไม่ได้ว่าเคยทาสีอะไร แต่ความเก่าแก่กลับให้ความรู้สึกมั่นคง เหมือนผู้เฒ่าที่เฝ้าดูคนรุ่นแล้วรุ่นเล่าเดินผ่าน ลมเช้าพัดใบโพที่อยู่กลางลานโรงเรียนให้ไหวเอื่อย แสงแดดยามอ่อนลอดผ่านซอกใบลงมาเป็นลวดลายระยิบระยับบนพื้นดิน เหมือนใครโรยเศษทองลงมาเล่นกับเงา ใต้ต้นโพใหญ่นั้นมีหญิงวัยกลางคนในผ้าถุงสีครามยืนอยู่ ดวงตาเธอสุขใสและแฝงประกายเมตตา รอยยิ้มของเธอกว้างพอที่จะคลายความกลัวของเด็กได้เป็นสิบสิบคน เสียงเธอไม่ดังนัก แต่ฟังแล้วเหมือนน้ำเย็นที่ไหลลงใจในวันที่ร้อน สวัสดีจ้ะลูก ครูชื่อครูพิมพ์นะ มานี่สิ อยู่ใต้ร่มเงาโพนี่ก่อน แดดจะได้ไม่ร้อน นนท์ลังเลเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะก้าวเข้าไปในเงาไม้ ร่มเงาน้ำเย็นจริง แต่ความเย็นที่เขารู้สึกกลับมาจากหัวใจมากกว่าผิวกาย มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย เหมือนอยู่ในอ้อมแขนของใครสักคนที่เขาเพิ่งจะรู้จัก แต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนรู้จักมานาน เสียงหัวเราะของเด็กๆลอยมากับสายลม เสียงนกร้องผสานกับใบโพกระทบกันเป็นจังหวะเบาๆ ทุกอย่างช่างอบอุ่นและปลอดภัย ราวกับโลกใบนี้ตั้งใจจัดฉากให้เขาได้เริ่มต้นวันแรกของการเรียน ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ในตอนนั้นนนท์ยังไม่รู้เลยว่าร่มเงาที่เขากำลังยืนอยู่นั้น ไม่ใช่เพียงเงาของต้นโพเท่านั้น แต่มันคือร่มเงาบุญที่ครูพิมพ์จะมอบให้ ร่มเงาที่คอยปกป้อง ดูแล และนำทาง จนวันหนึ่ง เขาจะได้ดีเพราะร่มเงานี้เอง
เสียงที่พาให้กล้าพูด หลังจากครูพิมพานนท์มานั่งรวมกับเพื่อนๆใต้ร่มโพใหญ่ เสียงจอแจของเด็กๆก็ดังขึ้นรอบตัว บางคนหัวเราะเสียงใส ไล่จับกันจนฝุ่นฟุ้ง บางคนก้มหน้าเล่นลูกแก้ว บางคนร้องเรียกชื่อเพื่อนราวกับโลกนี้มีแต่ความสนุก แต่ตรงมุมเงาใกล้โคนต้นโพ เด็กชายนนท์นั่งเงียบ มือกอดกระเป๋าผ้าใบไว้แน่นเหมือนเป็นเกราะกันโลกใบใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคย ดวงตาของนนท์มองไปยังเพื่อนๆที่ดูสนิทกันราวกับรู้จักมานาน เขาอยากเข้าไปเล่น แต่หัวใจกลับเต้นแรงและเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ความคิดในหัววนซ้ำ ถ้าเราไป พวกเขาจะยิ้มให้ไหม หรือจะหัวเราะเรา ครูพิมพ์ที่ยืนสังเกตอยู่ เดินเข้ามานั่งยองๆ ให้สายตาอยู่ระดับเดียวกับเด็กชาย ชื่ออะไรจ้ะลูก เสียงของครูไม่เร่ง ไม่กดดัน เป็นเสียงที่นุ่มนวลพอให้ความกลัวค่อยๆคลายตัวลง นนท์ครับ เด็กชายตอบเบาจนแทบจะกลืนหายไปในลม ครูพิมพ์ยิ้มกว้าง แววตาอบอุ่นราวกับรับฟังทุกคำอย่างตั้งใจ ชื่อนี้เพราะจัง ครูขอเรียกนนท์ว่า คุณนนท์ดีไหม เพราะครูเห็นว่าเด็กคนนี้จะเป็นคนสำคัญในวันข้างหน้า คำพูดนั้นทำให้หัวใจของนนท์สะดุดคล้ายก้าวพลาด แต่เป็นการพลาดที่ทำให้เขาหลุดออกจากมุมมืดในใจ เขาไม่เคยมีใครเรียกด้วยน้ำเสียงแบบนี้มาก่อน น้ำเสียงที่ไม่เพียงพูดชื่อ แต่พูดถึงคุณค่าของเขาด้วย จากนั้นครูพิมพ์ชวนเขาเดินชมรอบโรงเรียน เสียงรองเท้าผ้าใบเล็กของนนท์กระทบพื้นดินชื้น ร่วมจังหวะกับเสียงรองเท้าแตะของครู ลมเช้าพัดกลิ่นดอกเข็มจากแปลงดอกไม้หน้าห้องสมุดมาปะทะจมูก ครูชี้ให้ดูแปลงผักบุ้งที่เด็กป.4 ช่วยกันปลูก ชี้ให้ดูสระน้ำเล็กๆ ที่มีปลาหางนกยูงว่ายเป็นฝูง พาไปยังห้องสมุดไม้เก่าที่กลิ่นหนังสือผสมกับกลิ่นไม้เก่าให้ความรู้สึกสงบและปลอดภัย จำไว้นะนนท์โรงเรียนนี้ไม่ได้ไว้แค่สอนให้เขียนอ่าน แต่สอนให้รู้จักฟัง รู้จักคิด และรู้จักดูแลกัน น้ำเสียงของครูพิมพ์ไม่ได้ฟังดูเหมือนคำสั่งสอนในตำรา แต่มันเหมือนคำลับที่คนสำคัญมอบให้คนสำคัญ ตอนนั้นนนท์ยังไม่รู้ว่าประโยคนี้จะตามอยู่ในใจเขาไปอีกหลายปี เขาเพียงรู้ว่าเสียงของครูพิมพ์นั้นพิเศษ มันไม่ดังนัก แต่กลับดังพอจะกลบเสียงความกลัวในใจ และดังพอที่จะพาเขาก้าวออกจากเงามืดอย่างมั่นคง วันแรกของการเรียนยังไม่จบ แต่นนท์รู้แล้วว่าเขาเจอครูที่ไม่เพียงสอนวิชา แต่สอนให้เขากล้าที่จะพูด และที่สำคัญ กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง
มือที่ไม่ปล่อยให้ลม วันต่อมาฟ้ายังครึ้มเหมือนเมื่อวาน ลมเย็นพัดใบโพให้ไหวเป็นจังหวะ นนท์มาถึงโรงเรียนก่อนระฆังดัง เขายืนอยู่ตรงมุมลาน มองเพื่อนๆวิ่งเล่นอยู่ไกลๆ แม้อยากเข้าไป แต่เขายังคงลังเลเหมือนเดิม ครูพิมพ์เดินมาหา พร้อมยิ้มบางๆ ที่มองแล้วเหมือนพระอาทิตย์ส่องผ่านก้อนเมฆ คุณนนท์มาช่วยครูรดน้ำต้นไม้หน่อยไหม น้ำเสียงนั้นเหมือนประตูที่เปิดกว้าง โดยไม่บังคับให้ก้าวเข้าไป แต่ทำให้คนอยากเข้าไปเอง นนท์เดินตามครูไปที่แปลงผักหลังห้องเรียน น้ำในบัวรดต้นไม้กระทบใบผักบุ้ง เกิดเสียง ซ่า เบาๆ ที่ชวนให้ใจสงบ หยดน้ำเกาะบนใบและสะท้อนแสงแดดยามเช้าเหมือนเม็ดแก้วใสๆ ระหว่างรดน้ำครูพิมพ์เล่าเรื่องตอนที่เธอเป็นเด็ก เล่าอย่างอารมณ์ดี ไม่รีบร้อน ตอนครูเป็นเด็ก ครูก็ไม่ค่อยกล้าพูดกับใครหรอกจ้า แต่พอมีคนใจดีมาชวนคุย ครูก็เริ่มยิ้ม เริ่มตอบ แล้ววันหนึ่งก็กลายเป็นครูอย่างทุกวันนี้ นนท์ฟังเงียบๆ แต่หัวใจกลับรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนแปลกหน้า ที่มีปัญหาเพียงลำพัง หลังรดน้ำเสร็จ ครูพิมพ์พาเขาไปที่ลานสนามหญ้า เพื่อนๆหลายคนกำลังเล่นกระโดดยาง เสียงหัวเราะดังชัดเจน ครูพิมพ์ไม่ได้ผลักให้นนท์เข้าไป แต่เธอวางมือเบาๆบนไหล่เขา ถ้าวันนี้ยังไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไร แต่ครูจะอยู่ตรงนี้กับคุณนนท์นะ คำพูดนั้นทำให้นนท์รู้ว่า ถึงเขายังไม่ก้าวออกไป ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่คนเดียว ความรู้สึกอุ่นๆ คล้ายมีใครจับมือไว้แน่น แม้ในความเป็นจริง มือครูพิมพ์จะวางเพียงเบาๆ ในช่วงพักเที่ยง วันนั้นเป็นครั้งแรกที่นนท์ยอมพูดกับเพื่อนโต๊ะข้างๆว่า ขอช้อนหน่อยได้ไหม มันอาจเป็นคำขอที่สั้นและธรรมดา แต่สำหรับเด็กชายที่เคยเก็บทุกคำไว้ในใจ มันคือก้าวแรกที่สำคัญ และครูพิมพ์ที่ยังสังเกตอยู่ เพียงยิ้มให้โดยไม่พูดอะไร รอยยิ้มนี้เหมือนบอกเงียบๆว่า ครูเห็นนะลูก ครูภูมิใจ วันนั้นนนท์กลับบ้านพร้อมความรู้สึกที่ต่างจากเมื่อวานเล็กน้อย เหมือนเขาได้รู้แล้วว่า ถ้าวันหนึ่งเขาล้มลง จะมีมือของครูคอยรับไว้เสมอ
ก้าวเล็กๆที่กลายเป็นรอยยิ้ม เช้าวันใหม่ที่โรงเรียนแสงอ่อน ของแดดลอดผ่านหน้าต่าง ห้องเรียนไม้ นนท์เดินเข้ามาในห้อง ด้วยใจที่หนักแน่นกว่าทุกวัน วันนี้เขาไม่เกาะขอบโต๊ะเหมือนเมื่อก่อน แต่เดินไปนั่งที่เก้าอี้ข้างๆเพื่อนที่ชื่อตาย ซึ่งเมื่อวานครูพิมพ์เห็นว่าเขาเล่นคนเดียว ครูพิมพ์ยืนอยู่ด้านหน้า ส่งรอยยิ้มอบอุ่นให้เด็กๆทุกคน วันนี้ครูอยากให้ทุกคนช่วยกันเล่า เรื่องสิ่งที่ชอบทำให้เพื่อนๆฟังนะ เสียงเด็กๆเริ่มคึกคัก บางคนลุกขึ้นเล่าเรื่องโปรดของตัวเอง นนท์หัวใจเต้นแรง แต่คราวนี้เสียงในใจบอกว่า ลองดูสักครั้งนะ ลูกกล้าได้ เมื่อถึงคิวนนท์เขาลุกขึ้นยืนอย่างเก้เก้กังกัง เสียงพูดเบาๆของเขาเริ่มเล่าเรื่องที่ชอบที่สุด คือการปลูกผักกับแม่ที่บ้าน ครูพิมพ์มองเขาด้วยสายตาภูมิใจ เด็กๆคนอื่นๆ ก็ฟังอย่างตั้งใจ บางคนพยักหน้าอย่างสนใจ เมื่อเล่าจบ นนท์ยิ้มออกมาอย่างเขินๆ เพื่อนต่าย หันมาบอกว่า ผักที่บ้านหนูด้วยนะ หนูชอบกินผักสดๆเหมือนกันเลย นนท์ตอบกลับด้วยรอยยิ้มกว้างกว่าทุกครั้ง หลังเลิกเรียน ครูพิมพ์เดินมาหานนท์เห็นไหมลูกว่า แค่กล้าพูดออกมา โลกก็เปิดกว้างขึ้นแล้ว นนท์พยักหน้า รู้สึกอบอุ่นที่มีใครบางคนเชื่อในตัวเขา วันนั้นนนท์กลับบ้านพร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุขและกำลังใจ เขารู้แล้วว่า ใต้ร่มเงาบุญของครูพิมพ์ ไม่ได้ปกป้องแค่ร่างกาย แต่ยังปกป้องหัวใจที่กำลังเติบโตของเขา ด้วยความรักและความหวัง
ฝันเล็กๆ ที่ค่อยๆ งอกงาม แดดอุ่นๆ ของฤดูฝนค่อยๆ สาดส่องลงมาที่สวนผักหลังโรงเรียน กลิ่นดินชื้นและใบไม้สดกรุ่นอยู่ในอากาศ ผีเสื้อสีเหลืองบินโฉบไปมาเหนือดอกดาวเรือง สวนผักที่เคยว่างเปล่าในวันแรกๆ ตอนนี้เต็มไปด้วยต้นผักบุ้งใบเขียวชอุ่ม แครอทที่งอกพ้นดินขึ้นมาอย่างมั่นคง และต้นมะเขือเทศที่เริ่มมีผลเล็กๆ สีเขียวอมแดง เด็กๆ กลุ่มหนึ่งรวมตัวกันใต้ต้นโพใหญ่ ครูพิมพ์ยืนอยู่ข้างๆ พร้อมรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ นี่คือผลงานของพวกเราทุกคนที่ช่วยกันดูแลรดน้ำและใส่ใจทุกวัน ครูพิมพ์พูดด้วยเสียงนุ่มนวล เด็กๆ หลายคนพยักหน้าอย่างดีใจ มีทั้งเสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยเบาๆ อย่างสนุกสนาน นนท์ยืนอยู่ข้างหน้า ใบหน้าของเขาเปล่งประกายไปด้วยความตื่นเต้นและความหวัง ครูครับ เสียงของเขาเริ่มแผ่วเบาแต่มั่นคง หนูอยากปลูกผักให้ดีขึ้น แบบนี้ทุกวัน อยากให้มันโตเร็วๆ และมีดอก มีผล เหมือนต้นมะเขือเทศที่โตแล้ว ครูพิมพ์หันมายิ้มให้เขา ก้มลงแตะหัวเขาเบาๆ อย่างโยนโยน ดีมากจ้ะลูก ฝันเล็กๆ แบบนี้แหละ ที่จะเป็นรากฐานของความสำเร็จในอนาคต เธอพูดต่อด้วยน้ำเสียงเปี่ยมด้วยความเชื่อมั่น ครูเชื่อว่าถ้าหนูตั้งใจและไม่ยอมแพ้กับความยากลำบาก ฝันนั้นจะเป็นจริงได้แน่นอน นนท์มองสวนผักอย่างตั้งใจ เขาจินตนาการว่าต้นไม้ที่เขาดูแลจะเติบโตสูงใหญ่ เหมือนกับตัวเขาที่กำลังโตขึ้น พร้อมฝันที่เริ่มงอกงามในใจ เวลาผ่านไป เด็กชายคนนั้นเริ่มเข้าใจว่า ได้ดีไม่ใช่แค่เรื่องโชคช่วย แต่เริ่มจากการมีใครสักคนเชื่อในตัวเรา ใครสักคนที่คอยปลูกฝัง คอยดูแล และไม่ปล่อยให้เราหลงทาง ใต้ร่มเงาของต้นโพใหญ่ในวันนั้น นนท์รู้สึกขอบคุณร่มเงาบุญที่ครูพิมพ์มอบให้ ร่มเงาที่ไม่เพียงให้ความเย็นสบาย แต่ให้ความอบอุ่นใจที่ยิ่งใหญ่กว่าจะวัดด้วยคำพูด
ความเชื่อใจที่เติบโตในใจ เช้าวันใหม่ในโรงเรียน หมอกบางๆ ยังลอยคลอเคลียเหนือพื้นสนามเด็กเล่น เสียงนกร้องเชื่อยแจ้วกับเสียงหัวเราะของเด็กๆ เติมเต็มอากาศด้วยความมีชีวิตชีวา นนท์เดินเข้ามาในห้องเรียนพร้อมรอยยิ้มที่สดใสขึ้นกว่าที่ผ่านมา วันนี้เขาไม่ได้เพียงเป็นเด็กนั่งเงียบๆที่กลัวจะพูดผิด หรือกลัวจะถูกเพื่อนล้อ ครูพิมพ์เปิดหนังสือเล่มหนาและวางบนโต๊ะอย่างใจเย็น วันนี้ครูจะให้พวกเราทำงานกลุ่ม เพื่อช่วยกันวางแผนปลูกผักในฤดูฝนนี้นะครับ เสียงครูอ่อนโยนแต่เปี่ยมด้วยความมั่นใจในศักยภาพของเด็กๆ นนท์ได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มของเพื่อนๆ5คน ในใจเขาเคยหวาดกลัวที่จะต้องพูด ต้องสั่งการ หรือแสดงออก แต่ครั้งนี้เขารู้สึกมั่นใจเพราะมีครูคอยสนับสนุนเสมอมา เราจะเริ่มจากการเตรียมดินก่อน แล้วค่อยๆ ปลูกผักทีละต้นนะ นนท์พูดอย่างตั้งใจ เพื่อนๆฟังด้วยความสนใจ ครูพิมพ์ยิ้มให้จากมุมห้อง ราวกับเห็นลูกที่เติบโตขึ้นทุกวัน ในช่วงพักเที่ยง นนท์เดินเข้าไปหาเพื่อนที่เคยเล่นด้วยบ่อยนัก มาเล่นด้วยกันไหม เสียงของเขาฟังดูมั่นใจและเป็นมิตรกว่าที่เคยเป็น เพื่อนคนนั้นยิ้มตอบและจับมือเขาอย่างอบอุ่น วันนั้นนนท์รู้สึกว่าความเชื่อใจในตัวเองเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ เหมือนต้นไม้ที่เขาปลูกในแปลงผักที่เริ่มส่งใบใหม่ขึ้นเหนือดิน และใต้ร่มเงาของต้นโพใหญ่ ครูพิมพ์ยังคงคอยมองดูอย่างภาคภูมิใจ เธอรู้ดีว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่ความรู้ที่ให้เขา แต่เป็นความเชื่อใจที่ค่อยๆงอกงามในใจเด็กชายคนนั้น
รอยยิ้มที่เปลี่ยนชีวิต ในช่วงปลายฤดูฝน ฟ้าครึ้มเปิดเป็นช่องเล็กๆ ให้แสงแดดอ่อนๆ สาดส่องลงมาที่สนามเด็กเล่นของโรงเรียน ลานกว้างเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยของเด็กๆ ที่ตื่นเต้นกับกิจกรรมพิเศษ วันนี้เป็นวันแสดงผลงานของเด็กๆ ที่ครูพิมพ์จัดขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้โชว์สิ่งที่ได้เรียนรู้และภาคภูมิใจ ต้นโพใหญ่กลางลานถูกตกแต่งด้วยผ้าสีขาวและดอกไม้ป่าเล็กๆ เวทีไม้เล็กๆ ถูกตั้งไว้อย่างมั่นคง ท่ามกลางแสงแดดที่ลอดผ่านใบไม้เป็นแพทเทิร์นสวยงาม ผู้ปกครองและชาวบ้านต่างยืนรอชมผลงานของเด็กๆ ด้วยความเอ็นดูและภาคภูมิใจ นนท์เดินเข้ามาในลาน พร้อมกระเป๋าสะพายหลังที่เต็มไปด้วยหนังสือและความฝัน วันนี้ไม่ใช่แค่วันเรียนธรรมดา แต่มันคือวันที่เขาจะได้เล่าเรื่องของตัวเอง รอยยิ้มบนใบหน้าของนนท์ดูมั่นใจและสดใสกว่าเมื่อก่อนหลายเท่า เมื่อถึงคิวของนนท์เด็กชายก้าวขึ้นไปบนเวทีด้วยก้าวที่มั่นคง เขาหันไปมองแสงแดดที่สะท้อนบนใบหน้า แล้วเริ่มเล่าเสียงดังฟังชัด ผมชื่อนนท์ครับ ผมชอบปลูกผักกับครูพิมพ์ ผมได้เรียนรู้ว่าความพยายามและความรักทำให้สิ่งเล็กๆ เติบโตได้เหมือนผักในสวนของเรา เสียงของนนท์ดังก้องทั่วลาน เด็กๆ และผู้ใหญ่ต่างฟังด้วยความตั้งใจ บางคนลูบคางอย่างคิดตาม บางคนยิ้มและปรบมืออย่างจริงใจ ครูพิมพ์ยืนอยู่ข้างเวที น้ำตาคลอเบ้า แต่รอยยิ้มยังเปี่ยมด้วยความสุข เธอรู้ว่าวันนี้เด็กชายที่เคยเงียบและกลัวจะพูด กลายเป็นคนที่กล้าฝันและกล้าแสดงออก รอยยิ้มของนนท์คือรอยยิ้มที่เปลี่ยนชีวิต รอยยิ้มที่เกิดจากร่มเงาบุญที่เธอได้ให้ตั้งแต่วันแรกที่เจอ หลังจบงาน นนท์ได้รับคำชมจากเพื่อนๆและผู้ปกครอง เพื่อนคนหนึ่งเข้ามาเขย่าตัวเขาอย่างตื่นเต้น นนท์นายเก่งมากเลยนะ ครูพิมพ์เดินเข้ามาโอบไหล่เขาอย่างอ่อนโยน นี่แหละลูกชายครู คนที่เติบโตจากร่มเงาแห่งความรักและความเชื่อใจ เสียงของครูอบอุ่น ราวกับเป็นเพลงกล่อมใจ นนท์ยิ้มตอบ ใจเขาเต็มไปด้วยความสุขและความมั่นใจ เขารู้แล้วว่า ร่มเงาของครูไม่ใช่แค่ร่มเงาที่ช่วยบังแดด แต่มันคือร่มเงาที่ช่วยบังความกลัว และให้กำลังใจให้เขาก้าวไปข้างหน้า
ความฝันที่เริ่มเติบโต หลังจากผ่านพ้นฤดูฝนมาแล้วไม่กี่เดือน สวนผักหลังโรงเรียนประจำตำบลกลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้ง แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลอดผ่านยอดไม้ใหญ่ แสงทองทาบทับกับใบผักบุ้งที่เขียวสด และผลมะเขือเทศที่เปลี่ยนจากสีเขียว เป็นสีแดงอมส้มอย่างช้าๆ อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของดินชื้นและใบไม้ นนท์เดินผ่านสวนผักด้วยสายตาเปี่ยมไปด้วยความภูมิใจ เขามองแปลงผักที่เขาและเพื่อนๆลงมือปลูก หัวใจของเด็กชายที่เคยหวาดกลัวและเงียบขรึม ตอนนี้เต็มไปด้วยความหวังและความฝันที่กำลังงอกงามตามต้นไม้ในสวนนี้ ดูนี่สิครับครู นนท์พูดพร้อมชี้ไปที่แครอทที่โตเต็มที่จนแทบจะถอนขึ้นจากดินได้แล้ว หนูดูแลมันทุกวัน รดน้ำ ถอนหญ้า แล้วก็ใส่ปุ๋ยตามที่ครูสอน ครูพิมพ์ยิ้มกว้าง ดวงตาเปล่งประกายด้วยความภาคภูมิใจ เก่งมากจ้ะลูก ความตั้งใจและความรักของหนูทำให้สวนผักนี้เติบโตและมีชีวิตชีวา พวกเขายืนอยู่ใต้ร่มเงาของต้นโพใหญ่ ใบไม้ปลิวไหวตามสายลมเบาๆ ครูพิมพ์พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน หนูรู้ไหม การดูแลผักก็เหมือนกับการดูแลความฝันของตัวเอง ถ้าเราใส่ใจและไม่ยอมแพ้ ฝันนั้นก็จะเติบโตและออกผลงดงามเช่นนี้ นนท์พยักหน้าแล้วตอบด้วยรอยยิ้ม หนูอยากเป็นคนปลูกผักที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านครับครู และอยากให้ทุกคนได้กินผักสดที่หนูปลูกเอง ครูพิมพ์หัวเราะเบาๆ ราวกับเสียงระฆังเล็กๆ ในยามเช้า ดีมากลูก ความฝันที่มีความหมายแบบนี้จะเป็นแรงผลักดันให้หนูไปได้ไกลแน่นอน แต่จำไว้นะ ไม่ใช่แค่ปลูกผักให้โตนะ แต่ต้องปลูกใจของตัวเองให้เข้มแข็งและมั่นคงด้วย นนท์มองไปที่ท้องฟ้า ฟ้าใสและกว้างใหญ่เหมือนหัวใจของเขาในตอนนี้ เขารู้สึกว่าใต้ร่มเงาของครูพิมพ์นั้น ไม่ได้แค่เป็นที่พักพิง แต่มันเป็นแสงไฟที่นำทางเขาให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ในวันนั้นเอง ใต้ร่มเงาโพใหญ่กลางสวนผักเล็กๆ นนท์ได้เรียนรู้ว่า ความฝันแม้จะเล็กเพียงใด ถ้าได้รับการดูแลอย่างดี ก็จะเติบโต งดงาม และเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ
ความมั่นใจที่เริ่มเบ่งบาน ช่วงเช้าของวันใหม่ที่โรงเรียน แสงแดดสาดส่องผ่านกระจกหน้าต่างห้องเรียนไม้เก่า เสียงหัวเราะและเสียงคุยเล่นของเด็กๆ ดังกระจายทั่วบริเวณ นนท์เดินเข้ามาในห้องเรียนด้วยก้าวที่มั่นคงมากขึ้น ครั้งนี้เขาไม่ยืนเงียบอยู่มุมห้อง แต่เดินไปนั่งที่โต๊ะกลางกับเพื่อนๆ วันนี้ครูพิมพ์จัดกิจกรรมกลุ่มให้เด็กๆ วางแผนทำโครงการเกี่ยวกับการดูแลสวนผัก นนท์ได้รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยหัวหน้ากลุ่ม เขารับฟังเพื่อนๆอย่างตั้งใจ และเสนอความคิดเห็นอย่างกล้าหาญ ถ้าเรารดน้ำตอนเช้ากับตอนเย็น ต้นผักจะโตเร็วขึ้นครับ เพื่อนๆหันมายิ้มและพยักหน้ารับฟัง ครูพิมพ์มองดูเด็กๆด้วยสายตาอบอุ่น เก่งมากนนท์ครูภูมิใจที่หนูกล้าพูดและรับผิดชอบงาน คำชมของครูเป็นเหมือนแรงผลักดันให้หัวใจนนท์เบ่งบาน ช่วงพักเที่ยง นนท์นั่งกินข้าวกับเพื่อนกลุ่มใหม่ พวกเขาชวนเขาเล่นเกมและถามเรื่องที่บ้าน นนท์นายเก่งจังเลยนะ ปลูกผักเก่ง แล้วทำงานกลุ่มก็ช่วยเพื่อนด้วย นนท์ยิ้มกว้างและตอบกลับอย่างเป็นมิตร ขอบคุณครับ หนูก็เพิ่งเริ่มกล้าพูดมากขึ้น เมื่อเลิกเรียน นนท์เดินกลับบ้าน ด้วยความรู้สึกที่เต็มเปี่ยม เขารู้ว่าเขาไม่ใช่เด็กเงียบที่ซ่อนตัวอีกแล้ว แต่เป็นเด็กที่มีเสียง มีความคิด และมีความมั่นใจในตัวเอง ใต้ร่มเงาของต้นโพใหญ่ที่โรงเรียน ครูพิมพ์ยังคงคอยเป็นแสงสว่าง และเป็นที่พึ่งให้กับเด็กชายคนนั้น เธอรู้ว่าความมั่นใจที่เริ่มเบ่งบานในใจนนท์จะเป็นต้นทุนสำคัญที่พาเขาไปสู่อนาคตที่สดใส
ร่มเงาที่ไม่เคยเลือนหาย ค่ำคืนเงียบสงัดในบ้านไม้หลังเล็กกลางหมู่บ้าน แสงจันทร์สีเงินนวลลอยผ่านหน้าต่างบ้านเก่าลงมากระทบใบหน้าของนนท์อย่างอ่อนโยน เด็กชายวัย10 ขวบ นั่งอยู่ที่มุมห้องใกล้โต๊ะไม้เก่า มือเล็กๆกำลังกางสมุดบันทึกที่ครูพิมพ์ให้มาอย่างตั้งใจ ในสมุดนั้นเต็มไปด้วยภาพวาดสวนผักเขียวขจีที่เขาและเพื่อนๆร่วมกันปลูก บันทึกการรดน้ำ การถอนหญ้า และคำพูดส่งกำลังใจที่ครูพิมพ์เขียนด้วยลายมือเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความรัก วันนี้หนูรดน้ำผักได้ตามที่ครูสอนแล้วนะครับ หนูกล้าพูดกับเพื่อนมากขึ้นแล้วครับ คำบันทึกเหล่านี้เป็นเหมือนภาพสะท้อนการเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป เสียงฝีเท้าเบาๆของใครบางคน เดินเข้ามาในห้อง เป็นครูพิมพ์ที่แอบเข้ามาเยี่ยมเยียน เธอยิ้มอย่างอ่อนโยน นั่งลงข้างๆเด็กชาย ลูกโตขึ้นมากจริงๆนะนนท์เสียงครูเบาเหมือนเสียงลมที่พัดผ่านยอดไม้ในยามค่ำคืน นนท์เงยหน้ามองตาครูเต็มไปด้วยความรักและความขอบคุณ ขอบคุณครับครูที่ไม่เคยปล่อยให้หนูเดินคนเดียว เสียงเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น ครูพิมพ์จับมือเล็กนั้นไว้แน่น ชีวิตเหมือนต้นไม้ลูก ต้องการร่มเงาและการดูแลที่ดี แม้บางครั้งแดดจะแรง ฝนจะตกหนัก แต่ถ้ามีร่มเงาที่มั่นคง ต้นไม้ก็จะเติบโตอย่างแข็งแรงและงดงาม เธอกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงอบอุ่นและมั่นใจ ครูหวังว่าร่มเงาของครูจะเป็นแสงสว่างในใจของลูก เป็นแรงผลักดันให้ลูกก้าวเดินตามความฝันด้วยความกล้าหาญและมั่นใจ นนท์ยิ้มกว้างอย่างมั่นใจ ผมจะเก็บร่มเงานั้นไว้ในใจตลอดไปครับครู แสงจันทร์ยังคงส่องลอดผ่านหน้าต่าง ราวกับเป็นพยานในค่ำคืนที่เงียบสงบนี้ ร่มเงาของครูพิมพ์ได้กลายเป็นดวงไฟนำทางในใจเด็กชาย ไฟที่ไม่มีวันดับ และจะติดส่องสว่างในทุกย่างก้าวของชีวิต ใต้ร่มเงาแห่งความรักและความเชื่อใจ นนท์เติบโตขึ้นเป็นคนที่กล้าเผชิญโลก และพร้อมจะส่งต่อร่มเงานั้นให้กับคนอื่น ๆ ที่เขาพบเจอ